อุตสาหกรรมสิ่งทอไทยเร่งพัฒนาสิ่งทอรองรับความต้องการของตลาดต่างประเทศครับ จากการที่ประเมินว่าแนวโน้มการส่งออกในอุตสาหกรรมสิ่งทอปีนี้น่าจะขยายตัวได้ร้อยละ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า แม้ว่าในช่วง สี่ เดือนแรกจะขยายตัวติดลบร้อยละ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลง แต่นางสุทธินีผู้ประกาผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอกล่าวว่า จากภาวะเศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัวโดยเฉพาะสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ทำให้ผู้ซื้อยอมจ่ายเพื่อสินค้าคุณภาพดี นอกจากนี้หลายประเทศยังมีความต้องการด้านวัตถุดิบจากไทยเพื่อนำไปผลิตเครื่องนุ่งห่มจำนวนมาก ขณะเดียวกันในช่วงเทศกาลบอลโลกก็มีการสั่งผลิตชุดกีฬาจากไทยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดให้อุตสาหกรรมสิ่งทอของไทยเติบโตอย่างยั่งยืนจึงได้เริ่มนำเส้นใยธรรมชาติซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากภาคเกษตรเช่นใบสับปะรดต้นกัญชงและเศษริมไหมมาผลิตเป็นผ้าผืนเพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าแฟชั่นและลดการนำเข้าฝ้ายครับ